เปิดกำเดียวนะ15 นาทีเนี่ยมันออกไปอะ
มายังแตกค่ะเลยช้านิดนึง
ในอนาคต จะคงยังเคียงในสังคม
นางสาววิรัญดา เครือวงศ์ นาย
นายเกรียงไกร กลิ่นสุทัศน์ นาย
และศักดิ์ศรีของวิทยาลัยอินเตอร์เทคลำปาง ข้าพเจ้า จักซื่อสัตย์ต่อวิชาความรู้
จะซื่อสัตย์ต่อวิชาความรู้
และจักประกอบวิชาชีพด้วยความสุจริต
และจักประกอบวิชาชีพด้วยความสุจริต
ประโยชน์ให้กับตนเอง ครอบครัวและสังคมบ้านเมืองตลอดไป ขอให้บัณฑิตทุกท่านรักษาเกียรติศักดิ์ศรีของคุณค่าของความเป็นบัณฑิตที่ดีและเก่ง
แดง นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี
ไม่มีโอกาสเต้นในฐานะน้องใหม่แล้วนะ ไม่ได้เป็นน้องใหม่ที่ไหนแล้วนะ ตัวปัญญาเต้นไปด้วย สวยอัดวิดีโออยู่